ครับสวัสดีครับก็จะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้ใหม่นะครับเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้าเว็บไซต์ของ Timebuck นะครับจะมีสามขีดนี้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่ามีตรงไหนบ้างที่จะหาตังค์ได้นะครับ สามขีดนี้ครับนี่ครับ กดเข้าไปครับเป็นปุ่มเมนูนะครับ ครับเลือกวันที่ได้รับตรงนี้นะครับได้รับตรงนี้ นะครับเขาจะพาเรามาหน้านี้นะครับ นี่ฮะแบบเป็นการสำรวจเนื้อหาเนี่ยวันนี้ก็จะมาในหัวข้อเนื้อหานะครับคลิกเข้าไปเลยครับ นี่ฮะมีคลิกนะครับ มีสไลด์โชว์นะครับเราเข้าไปที่คลิกครับนี่ครับคลิกนี้ครับ มาแล้วครับเอาวันนี้งานมาแล้ว เราทำทั้งหมดเราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ นะครับเงินที่เราจะรับได้รับนะครับอ่านตามเขาบอกเลยนะครับ ดูเนื้อหาเป็นเวลาหกสิบวินาที ดูเนื้อหาเป็นเวลาห้าวินาที นี่นะครับดูเนื้อหาเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับดูสัญลักษณ์นะครับปุ่มสีม่วงๆเอ่อนี่ฮะสีม่วงๆนี้ ตัวแท็บสีแดงๆนี้นะครับพีนัทแลบตัวสีแดงๆนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาเรากลับไปที่หน้า เริ่มต้นเอาครับเดี๋ยวลองทำกันดูครับเนี่ยมือถือสีม่วงๆนี้นะครับกดเข้าไปดูครับ เขาจะพาเรากลับมาหน้านี้นะครับหน้าเดิม survey หน้าแบบสำรวจนะครับ นี่ฮะสัญลักษณ์มือถือ ปุ่มสีม่วงๆนี่นี่ครับสัญลักษณ์มือถือนี่นะครับ สตาร์ทครับ ศูนย์เซนมีใครกินแบบสำรวจไปหมดแล้ว ไม่มีแบบสำรวจครับแต่ไม่เป็นไรนี่เราได้แล้วครับห้าวินาที เสร็จครับออกกลับครับ กลับครับใช้ปุ่มนี้นะฮะใช้ปุ่มปิดหน้าต่างนี้นะครับ นี่นะครับปิดหน้าต่างนี้นะครับปิดหน้าต่างหน้าต่าง ถ้าเป็นของโคมเขาจะอยู่ด้านบนนี้นะครับด้านมุมขวาบนตรงนี้ ที่เป็นเลขเขียนบอกไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่เราจะเปิดหน้าต่างนะครับ นี่ฮะ ปิดหน้านี้ไปเลยครับ นี่ฮะปิดหน้านี้ไปเลยหน้านี้ครับปิดที่เราใช้เมื่อกี้ปิดไปเลยนะครับแล้วก็จะมาหน้าเดิมนี้หน้าเอินนี่ครับหน้าเราที่เราทำเมื่อกี้ กลับมาครับเนี่ยเขาจะหายไปแล้วครับทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับตามที่เขาบอกนะครับตัวนี้ครับดูเวลาเป็นหกสิบเอ่อดูเนื้อหาเป็นเวลาหกสิบวินาทีนะครับเปิดเข้าไปครับ ไปดูเนื้อหาทำแบบสำรวจอะไรก็ได้ครับ เป็นเวลาหกสิบวินาทีนะครับ แล้วเราก็กลับมานะครับ เอามาลองมาดูแท็บนี่นะฮะก็เปิดเข้าไปเหมือนเดิมครับแท็บนะครับดูเนื้อหาเป็นเวลาห้าวินาทีดูครับ นะครับ แท็บนี่ครับ แท็บมาแล้ว ที เอ พี นี่ครับ แท็บ Research นี่ครับ นี่นะนี่นะครับนี่นะครับแท็บ Research นี่นะครับดูเข้าไปดูครับห้าวินาที ก็จะได้ครับ We don't have survey in Thailand Please check again next month แสดงว่าเขาไม่มีแบบสำรวจในประเทศไทย เช็คอีกครั้งเดือนหน้าโอเคครับได้ละแค่นี้ห้าวิ นี่ครับมาที่เก่าครับมาตรงนี้ฮะนี่ นี่ครับมาตรงนี้ นะฮะที่เก่าของเรา ที่ด้านนี้นี่ฮะเปิดแท็บขึ้นมาตรงนี้ปิดไปเลยครับ เปิดตัวนี้ครับเปิดตัวนี้ครับ โอเคครับเขาก็จะหายไปแล้ว ท่านี้ครับเปิดไปดูเรื่อยๆ อ่านตามที่บอกครับแบบสำรวจง่ายสูงกว่าอื่นๆนี่นะครับเนี่ย บนเว็บไซต์คุณคุณได้เก็บมันเสมอเนี่ยลองทำแบบสำรวจนะครับลองทำแบบสำรวจ นี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายเลย ไปดูนี้ก่อนครับเนี่ยลองทำแบบสำรวจ นี่ครับดูนี้นะครับลองทำแบบสำรวจ เขาก็จะกลับมาหน้าเดิมหน้าเซอร์เวย์นะครับคราวนี้เรามาลองทำแบบสำรวจครับ ตัวไหนก็ได้ครับลองหาทำ นี่ฮะ <coughs> ครับแบบสำรวจ แบบสำรวจอันไหนก็ได้นะครับ ที่เขาบอกว่านี่คืออันไหนคือเขาคือเขาจะให้ดูของเราตรงนี้เป็นเวลาหกสิบวินาทีนะครับเปิดทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับไม่ต้องทำก็ได้นะครับเปิดทิ้งไว้แบบนี้ครับหกสิบวิแล้วเรามาดูว่าเวลาเหลือเท่าไหร่ นี่นะครับนี่ฮะ เวลาอยู่ข้างบนเขาจะมีเวลาบอก เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ไม่มี ดูหน้าเดิม <coughs> เนี่ยอยู่ให้ได้หกสิบวินะครับ หนึ่งนาทีเราไปสำรวจกันครับนี่ครับลอง your survey ตัวนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้ครับ Your survey ไม่มีแบบสำรวจครับ โอเคครับ เราปิดหน้านี้เลย ปิด Your survey เลยครับเข้ามาอันที่สองนี่นะครับอันที่เราเปิดไปที่เรายังได้ไม่ถึงหกสิบวิ นี่นะฮะคำหน้านี้ก่อน ลองอันอื่นครับ you know ครับ อันนี้ เข้าทำแบบสำรวจได้เลยนะครับก็สมัครเว็บไซต์เขาเว็บไซต์นั่นจะเป็นเว็บไซต์ iSay นะครับแล้วก็สมัครแล้วก็โหลดแอปนะครับ Preview ลงมาแล้วก็จะได้ทำของเขาได้ นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับสมัคร iSay นะครับ ครับเดี๋ยวผมลองสำรวจตัวนี้ครับ you know ครับเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ ก็ไปดูแบบสำรวจนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ วิธีหาเงินง่ายๆจากเว็บไซต์ Timebuck นะครับ อันนี้ได้ทุกวันนะครับ เข้ามาก็ได้ทุกวัน หลักๆเลยคือแบบสอบถามนะครับ ถ้าเราทำแบบสอบถามได้ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า หรือว่าได้เท่าไหร่เนี่ยครับ ยอดเราก็จะขึ้นรวมไว้ที่กระเป๋า wallet ของเรา และถ้าเกิดเพื่อนๆถึง สิบ เหรียญ ในก่อนถึงวันพุธนะครับ เขาจะตัดวันพุธ ตอนประมาณเที่ยงนะครับ เงินเข้าวันพฤหัสนะครับ ใช้บิตคอยน์นะครับ ใช้กระเป๋าบิตคอยน์เป็นการ รับเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในการ วิธีการใส่กระเป๋าบิตคอยน์ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะยาวครับ ขอบคุณครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี แล้วก็ทำแบบสอบถามกันได้เยอะๆนะครับ